มีอะไรจะฝากถึงลุงแอนอรดีฝากถึงบอยศิริชัยขอให้การออนทัวร์ที่กรุงเทพและปริมณฑลประสบความสำเร็จในการออนทัวร์ระหว่างไปทำบุญที่วัดเทพพิทักษ์อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีเรื่องราวเป็นยังไงมาติดตามรับชมได้เลยนะครับ
ลุงส่งๆมันๆเด้อเพิ่นไปกรุงเทพคนมาเบิ่งหลายๆฝนจะตกห้ำแล้วก็มีแฟนคลับแฟนเพลงหลายๆให้คนฮัก ให้คนฮอก
แอนอรดีเดินทางไปทำบุญที่วัดป่าเทพพิทักษ์อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีซึ่งเป็นวัดที่แอนอรดีเคารพนับถือมานานแล้วตั้งแต่ยังเป็นศิลปินที่ยังไม่มีชื่อเสียงโด่งดังที่มาที่ไปแอนอรดีบอกว่าได้มากราบ ปู่ศรีสุทโธย่าศรีปทุมมาบานสารกล่าวว่าถ้ามีชื่อเสียงโด่งดังจะกลับมารำถวายทุกปี ในช่วงที่อยู่วงปฐมบันเทิงศิลป์ต่อมาแอนอรดีได้ประสบความสำเร็จในการเป็นศิลปินที่มีชื่อเสียงโด่งดัง มาถึงวันต้องเดินทางมาทำบุญที่วัดนี้บ่อยๆและมีการรำบวงสรวงปู่ศรีสุทโธย่าศรีปทุมมาในวันที่ 23 มีนาคม 2565 แอนอรดีได้เดินทางมามอบมาลัยเงินและถวายดอกไม้แก่ปู่ศรีสุทโธย่าศรีปทุมมาและเปิดเผยว่า ต้องมารำบวงสรวงทุกปีถ้าปีไหนไม่ได้มารำบวงสรวงก็จะมีเหตุแปลกๆเกิดขึ้นอยู่ตลอด ระหว่างที่ไปกราบไหว้บูชาและถวายบอกไม้ที่ไปด้วยบอกว่ามีอะไรจะฝากบอกลุงไหมหมายถึงบอยศิริชัยแอนอรดีก็บอกว่าการไปทัวร์ที่กรุงเทพและปริมณฑลขอให้คนดูเยอะๆฝนไม่ตกและให้มีคนชอบคนนิยมมาฟังบางช่วงบางตอนของแอนอรดีพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่ายังไงมาติดตามรับชมนะครับ
เฮ็ดบุญนะคะ ก็ อันนี้ก็จะเป็นส่วนในส่วนของความเชื่อเนาะทุกคนเนาะคือแอนก็ถือปู่ย่าอยู่แล้วเป็นหลัก แล้วบัดนี้มันก็สิมีอิหยังหลายๆอย่างที่บางเทื่อก็ เกิดขึ้นกับแอนเองนะเฮ็ดให้แอนเชื่อนะคะ อีกส่วนหนึ่งก็คือจะแบ่งมาทำบุญ กับปู่ย่าทางนี้กับความเชื่อของเฮานะคะ ที่เฮาได้เชื่อไว้ วันนี้มีงานที่คำชะโนด แล้วคำชะโนดเลื่อน ซึ่งวันนี้นัดกับพระอาจารย์ไว้แล้วว่าอาจารย์หนูจะเข้ามาหาปู่กับย่า ก่อนที่จะแวะไปงานที่นู่น บัดนี้เดี๋ยวความที่งานเลื่อน แอนก็ต้องมาเพราะแอนบอกไว้แล้ว คันบ่มานี่ถ่าเด้ ถ่าแล้วบัดนี้ สิบัดนี้ฮักเนี่ยไปนำเด้นำมันจะฝันกับพี่แล้วก็ แต่ว่าวันนั้นก็ฝันแบบว่าตัวเปียก ฝันว่าตัวเปียกแบบเหมือนไปเล่นน้ำมาแต่ก็ยืนแต่ก็เสื้อผ้าเปียก วัดเทพพิทักษ์ตำบลอ้อมกอนะคะบ้านดุง แอนจะต้องมารำทุกปี พอแอนขอคือแอนต้องมารำทุกปี
แอนสังเกตไหม
เพราะว่าแม่แอนบ่มาลำอยู่นี่แอนกลับไปลำอยู่คำชะโนดอยู่แล้วเพราะว่าแอนเคยขอปู่กับย่าไว้เทื่อนึงแต่ตอนสมัยแอนรจนาแอนไปลำให้เพิ่นฟังแล้วแอนเลยบอกว่าถ้าเกิดสมมติว่ามีคนรู้จัก แล้วแอน ชื่อเสียงแอนแบบย้อนอันเนี้ยแอนสิมาฝากตัวเป็นลูกเป็นหลานปู่กับย่าแล้วแอนมาลำทุกปี อันนี้คือสิ่งที่พูดไว้แล้วแอนก็มันมีปีหนึ่ง ที่ให้คนไปตาม อยู่คือไม่รู้จัก อยู่นครสวรรค์ผู้หนึ่งนางรถทัวร์มาเลยแม่อันพระอาจารย์คือให้ถือเลขไหมให้เพิ่นถือเลข ที่แรกก็มาเข้าฝันเพิ่นก็ว่าโอ้ยฉันไม่รู้จักเขาหรอกจะให้ไปบอกเขาทำไม
อ่า
บัดนี้ เนี่ยต้องไปบอกสถานที่พร้อมบอกว่าเนี่ยเขาสิเล่นอยู่นี่หยังสิบัดนี้ ถือเลขให้เพิ่นถือเลขให้เงินค่ารถเพิ่นก็นั่งรถทัวร์มาฝากมาบอกแต่ว่าให้มาบอกไปบอกเองบอกว่าให้ไปล่ำแน่เพิ่นถ่าอยู่แล้วหนูก็เลยว่าอู้หนูจะไปได้ยังไงตอนนั้นคำชะโนดคนเยอะมากเลยคำชะโนดคนหลายแห้งกว่านี้หนูว่าอู้หนูสิได้ล่ำมันเพิ่นก็เลยว่า
ปลาแอนคล้องเลยลูก
เป็นหยังคือสิบ่ได้บัดตัวไปล่ำมันคนสิบ่หลายเพิ่นว่า พอพ่อไปหอดอาจารย์เอ้ยบ่มีหอดคน
พระบาทเทพิทักษ์พระราชาวดี อันนี้เทศบาลอ๋อเดี๋ยวเออ ปรึกษาสบายไพ่มาล่วงพวงมาไล่
ตรงนี้จะเป็น ที่เขาเรียกว่าคำชะโนด2นะคะ
แม่อุทยาน
จะเป็นเกาะเหมือนกันเลย
ฝากบอกคุณลุงหน่อย
ค่ะ
ฝากบอก FC บอกคุณลุงบอก
ลุงส่งๆมันๆเด้อเพิ่นไปกรุงเทพคนมาเบิ่งหลายๆฝนจะตกห้ามแล้วก็มีแฟนคลับแฟนเพลงหลายๆ ให้คนฮัก ให้คนฮอก
ก็เป็นที่ยึดมั่นยึดเหนี่ยวจิตใจของศิลปินหลายๆคนหลายๆท่าน ปู่ศรีสุทโธย่าศรีปทุมมาศิลปินต่างๆต่างกลับมากราบไหว้บูชาและรำบวงสรวงกันหลายคน เป็นความเชื่อเฉพาะบุคคลแต่บางคนก็ประสบความสำเร็จมาเยอะ เหมือนกับแอนอรดีที่ประสบความสำเร็จใครมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปคลิปหน้าจึงมาพบกันใหม่สวัสดีครับ